สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะสอนน้องๆถอดใส่ตัว ฝาครอบด้านหลังครับผมหลังแคปนะ ตัวเบาะพิงหลังแคปนะครับผม เรามาดูมีอะไรมั่ง ก็จะมีกิฟต์นะครับผมลักษณะแบบนี้ อยู่หลายตัวเลยนะครับผม เวลาถอดให้เราดึงออกตรงๆนะครับผม ดึงออกตรงๆได้เลย เดี๋ยวก็จะใส่นะ เราต้องเล็งก่อน ตัวนี้ของรูนี้ แล้วไอ้ตัวนี้ด้านข้าง
ด้านข้างก็อยู่นี่อยู่ในรถ
เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างก่อนนะ ไปเอาด้านข้างมาก่อน
อยู่ในห้องนู่น
เอาด้านข้างมาก่อน อันนี้มันจะอยู่ท่าไหนนะ อยู่ท่านี้
ทางนี้
เราต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะ
เนี่ยมันอ่าละ อ๋อมันมีตัวนี้ด้วยนี่วะ
แล้วเราก็ใส่ตัวนี้นะครับผม ตัวใหญ่
เนี่ยกล้องจะตกนะ เอาไว้ข้างบนสิ
เรียบร้อยครับผม เวลาถอดแล้วก็ถอดตัวใหญ่ก่อนครับผมแล้วค่อยถอดตัวเล็กตัวนั้น โอเคอันนี้